Ohayo みなさんสวัสดีค่ะพบกับช่อง Hime เกมเมอร์นะคะ วันนี้เราอยู่กับเกม MIR โฟร์ นะ สวัสดีเพื่อนๆชาว MIR โฟร์ ด้วยก็ วันนี้เราจะมาทำ quest คำขอ ป่าผลึกแก้ว ค้นหาตำแหน่งที่เหมาะสมอ่ะฮะ แล้วก็กดมาเลย กดดิกดเออ มันจะให้เรามาคุยกับซาจองแท็กนะ บอกว่าให้หาตำแหน่งของแก่นพลังอย่างนั้นเหรอ มันทิ้งเราไว้กลางทางอีกแหละ <laughs> เอ้ย ไอ้นี่ต้องทำ quest เดียวกันแน่เลย ไปเพื่อน ไปด้วยกันไปด้วยกัน เราไว้เก็บกล่องก่อนนาย เรามาก่อน นี่ไงโหยตรงนี้เอง จิ๊บจิ๊บ โอ้เมื่อกี้ใครพาหลงวะ <laughs> เรียบร้อย กดรับรางวัลด้วยนะคะ โอเค เรียบร้อยละไปไปกันแล้วนะ บ๊ายบาย เจอกันในยาสึมิมิเตนค่ะ